สำหรับหัวข้อสุดท้ายนั้นเป็นหุ้นบุริมสิทธิชนิดสะสมและร่วมรับเงินปันผลสำหรับในกรณีที่ผู้ถือหุ้นสามัญนั้นได้รับ ได้รับไปแล้วไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือผู้ถือหุ้นสามัญนั้นจะต้องได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ความหมายของเขา เป็นชนิดสะสม เมื่อเป็นชนิดสะสมก็เอาของเก่ามาจ่ายให้ก่อนเลยนะครับ ปีห้าสี่ ทุนมี สองล้านสี่ จ่ายไปแล้วสอง เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้กับแสนสอง ต่อไปปีนี้นะครับ ปีห้าห้า สองล้านสี่เช่นเดิมนะครับ ทุนเขานะครับ คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในอัตราต่อปีนะครับ แสนหกหมื่นแปดพัน ต่อไปเขาบอกว่า ผู้ถือหุ้นสามัญจะต้องได้รับไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราจะต้องทำให้กับผู้ถือหุ้นสามัญให้ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ให้สามัญ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คำว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คำนวณอย่างไรครับ ก็ไปดูนะครับว่าหุ้นสามัญนั้นมีทุนเท่าไหร่ หุ้นสามัญนั้นมีทุนเท่ากับ เจ็ดล้านสอง คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขากำหนดมาเลยว่าให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดล้านสองคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดแสนสอง นะครับ ให้กับผู้ถือหุ้นสามัญ ส่วนที่เหลือก็แบ่ง ตามทุนของหุ้นสามัญและหุ้นบุริมสิทธิ์ แล้วมันเหลือเท่าไหร่ครับ เมื่อเหลือเท่าไหร่เราก็ตั้งที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น หักที่จ่ายไปแล้ว แสนสอง หัก แสนหกหมื่นแปดพัน หัก เจ็ดแสนสอง ก็จะเหลือทั้งสิ้น สี่แสนสามหมื่นสองพัน ตัวนี้ก็เอามาเฉลี่ยให้ตามสัดส่วนทุนของเขานะครับ ก็เป็นการแบ่ง ให้บุริมสิทธิ์ แบ่งให้ สามัญ ใช้ตัวเลขนี้นะครับมาแบ่ง สี่แสนสามหมื่นสองพัน นะครับ ผมก็มาคำนวณข้างนอกนะครับ บุริม สามัญนะครับ สี่แสนสามหมื่นสองพัน คูณคูณนะครับ เราเคยคำนวณกันมาแล้วว่า ยอดรวมของ ทุนทั้งสิ้นนะครับ ก็คือ เก้าสิบหก เก้าสิบหก เกิดจากการนำ ยี่สิบสี่ บวกกับ เจ็ดสิบสอง รวมกันแล้วก็คือ เก้าสิบหก นะครับ ในส่วนของบุริมสิทธิ์นะครับ มีทุนเท่ากับ สองล้านสี่ ดังนั้นก็ตั้งที่ ยี่สิบสี่ หารด้วย เก้าสิบหก สามัญมี เจ็ดสิบสอง หารด้วย เก้าสิบหก ก็จะได้กับแสนแปดพัน ส่วนสามัญนั้นก็จะได้เท่ากับ สามแสนสองหมื่นสี่พัน ครับ เอาตัวเลขนี้มาใส่นะครับ บุริมสิทธิ์ แสนแปดพัน ส่วนสามัญ สามแสนสองหมื่นสี่พัน ครบแล้วนะครับ ต่อไปก็สรุปรวมยอดนะครับว่า แต่ละหุ้นนั้นได้เงินปันผลเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เริ่มที่บุริมสิทธิ์นะครับ แสนสอง แสนหกหมื่นแปดพัน แสนแปดพัน ได้เท่ากับ สามแสนเก้าหมื่นหกพัน หุ้นสามัญนะครับ เจ็ดแสนสอง สามแสนสองหมื่นสี่พัน ได้เท่ากับล้านสี่หมื่นสี่พัน เราก็มาคำนวณเป็นเงินปันผลต่อหุ้นนะครับ สามเก้าหก หารจำนวนหุ้นก็คือ สองหมื่นสี่พัน จะได้กับ สิบหกจุดห้า บาท ต่อไปสามัญนะครับ ล้านสี่หมื่นสี่พัน หารจำนวนหุ้นก็คือ สามหมื่นหกพัน ได้เท่ากับ ยี่สิบเก้า บาท